นี่
อืม ไม่ทำแล้ว
เร็วๆนี้
เอ้านี่เบอร์สองประเด็นสวัสดีทุกคน
ไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะทำไมไม่ขึ้นวะ
เน็ตช้าป่ะ
ไม่ขึ้นเหรอ
แป๊บแป๊บ
มันใต้มานาทีนึงเลย
ว่า มีอะไรนะ ของเราไม่มีเรามีแต่เรา
ในการไหนมั้ง
ไม่ติดหรอ
ใช่ แปลกๆแล้วสัญญาณไม่มี
ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวขึ้นตามไป
มาแล้วอ่ะ
ขึ้นไปให้เด็กข้างบน
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เลยตู้ตู้ตู้ไปฟังเสียงเลย ดีเลยไหม ได้ยินไหมเร็ว
ยังโฆษณาอยู่
ได้ยินไหม
โฆษณาอยู่
อ๋อข้ามเลย
มันตกข้ามไม่ได้
สวัสดีพี่คนมุกดาหารสวัสดีพี่พี่มาเที่ยวมาเที่ยวมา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  เสียงชัดไหมพี่เสียงชัดเปล่า ถ้าเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อย เสียงชัดหรือเปล่าครับทุกคน ชัดครับโอเค นี่ผมอยู่ที่อะไรวะ หนานชุมพลทุกคน นี่ครับมาให้ดู มาให้ดูเขาล่องแก่งนะทุกคน ครับ ทำไมอ่ะ ไม่เอาตรงนี้แหละ ใครเคยมาบ้างครับไอ้หนานชุมพลไอ้ตรงรอยต่อพัทลุง นครศรีธรรมราช โอ้โหนี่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 ทุกคน สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ มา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 ดูกัน ติดแล้วทุกคนติดแล้วลำนั้นติดแล้วทุกคน ติดแล้วติดแล้วออกไปแล้ว น้องเดียว ได้ยินเสียงไหม อ๋อได้หมาก็ไปได้มาแล้ว นี่ทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ที่หนานอะไรนี่หนานชุมพล นี่ครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีเลยนะ มีมุมน้ำตื้นให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับทุกคน นี่ ฝากสวัสดีทักทายทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะ เสียงอาจจะดังผมอาจจะ ไม่ได้ตอบโต้ไม่เป็นไรกันนะครับ ให้ดูบรรยากาศครับ นี่ทุกคน โคตรสบาย นู่นแม่ยายนั่งอยู่ทุกคน นี่ คืนละ สองพันห้าร้อยนะคืนละสองพันห้าร้อยนะทุกคน ตรงเนี้ยคืนละสองพันห้าร้อยบาทนะครับ search ไปเลยไอ้หนานชุมพล ภาพระดับ สี่ เค โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับสวัสดีพี่อะไรวะพี่ภาษาญี่ปุ่น นะครับ สวัสดีพี่ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ นี่ครับ ลองดิวก้าวไปเลยกัน ภาพระดับ โฟร์ เค เลยนะ นี่นี่นี่กำลังมาแล้วทุกคน สวัสดีห้าสิบสองคนดูนะครับมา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 
คนดูตอนนี้สี่หมื่นคน
สี่หมื่นคนแล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะถึงถึงคิวผมนะทุกคน เดี๋ยวก็จะถึงคิวผมละอีกสักพักนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูบรรยากาศ ก่อนที่จะถึงคิวเรานะนี่นี่ดูพี่สาวคนนี้โคตรฟินเลย นี่พี่สาวคนนี้โคตรฟินเลยทุกคน <laughs> ฟินเกิน เฮ้ยก็ว่าภาพชัดมากเลย
ฮัลโหล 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 ฮัลโหลได้ยินไหม ว่า
นี่นี่นี่ผมชอบมุมนี้มากนะทุกคน ไม่รู้เขาจะว่าไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เอาก่อนอื่นสวัสดีทุกคนก่อน นะครับวันนี้มาเที่ยว
ไม่เราเคยมี
วันนี้มาเที่ยวสวัสดีกันก่อน
อยู่ห้องว่างอยู่ห้องนึง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโคตรฟินทุกคน ไป
เดี๋ยวเราโทรมา
ไม่แต่โทษดูเลยว่าก็ว่าโอเคไหม ก็ว่าภาพมันชัด
เฮ้ยเราติดไม่ชัด
ไม่ ว่า โอ้โหพี่พี่พูดมั่วแล้วภาพมันไม่ชัดเลย ภาพมันแตกใช่ไหม ทุกคนภาพมันแตกใช่ไหม โอ้โหถ้าภาพแตกก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี
ไล่จากของเราเลย
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขานี่เรา
เปิดได้เปิดได้
ในในในทุเรศทีดิไม่จัดเลยทุเรศเลยเรือนะ
ชัดเลยไม่ชัดเลย เอาแต่ของเราสิ
ไม่ยาทำไม แม่ ผมโดนคนดูหลอกแล้วนะครับทุกคน บอกว่าภาพระดับ โฟร์ เค แต่ผมไปดูอีกเครื่องหนึ่ง ภาพโคตรแตกเลยทุกคน ภาพหนึ่ง สี่สี่ พี <coughs> ขอขอโทษด้วยนะครับโคตรห่วยเลยถ้าหนึ่งสี่สี่ พี นี่ โอ้โหหนึ่งร้อยสี่สิบสี่พิกเซลนี่คืออย่างห่วยเลย กราบขออภัยด้วยนะครับ คือแทบจะไม่มีสัญญาณเลยถ้างั้นนะนะครับเดี๋ยวก็ขอตัวลงแล้วกัน นะครับ ให้ดูอีกสักนี่นี่เขาเขามากันแล้วนะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันนี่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 ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ นี่ครับชนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนไปไปต่อไหมไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เอาทุกคนเอาไงดี เอาไงดีทุกคนต้องมีตัวช่วยแล้วทุกคนต้องมีตัวช่วยแล้วทุกคน นี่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 มาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้วทุกคน ไปแล้วครับตึ้งเรียบร้อยทุกคนชนเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับมารัวๆเลย มารัวๆเลยครับสีน้ำเงินแพรวๆ เอาแล้วครับเอาแล้วครับจะไปเป็นเซนวิชตรงนั้นอีกหรือเปล่า เอากรี๊ดแล้วทุกคนกรี๊ดแล้ว โอเคทุกคนขออนุญาตลงนะครับขออนุญาตลงภาพไม่ชัดแล้ว ภาพไม่ชัดเลยบดิว